สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวทำอะไรพี่พีน
อ๋อกำลังบันทึกเสียงไง เสียงดนตรีที่พี่ก้าวเคาะเมื่อกี้อะ
จริงเหรอ
สามารถนำไปเป็นเพลงได้นะ เราสามารถ mix แก้ไข edit insert สารพัดเสียงให้มันเป็นดนตรีได้ในคอมพิวเตอร์
โอ้ ทั้ง mix ทั้ง insert ทั้งอะไรทำได้หมดเลยเหรอ
ถูกต้องใช่ในคอมพิวเตอร์เนี่ย
แล้ว แล้วอย่างนี้ไอเสียงกลองจังหวะต่างๆที่พี่ก้าวตีไปเนี่ยมันจะออกมาดีขึ้นไหมอะถ้าเกิดเราผ่านกระบวนการอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแล้วอะ
อืม แน่นอนมันต้องดีขึ้น
จริงเหรอ
ใช่ แล้วพี่ก้าวนะคะ ก็สามารถสร้างสรรค์บทเพลงดีๆได้ด้วยโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ที่สร้างสร้างดนตรีนี่แหละ
โอ้โหถ้าเกิดพี่ก้าวอยากจะทำเป็นอย่างนี้บ้างพี่ก้าวต้องไปเรียนที่ไหนอะ
ต้องไปเรียนที่สาขาวิชาดนตรีสากลคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะ
โอ้โหต้องไปเรียนที่นี่เลย
ใช่
แล้วพี่พีรู้หรือเปล่าว่าสถาบันนี้เนี่ยเขาเน้นหนักนะในด้านที่เกี่ยวกับดนตรีคอมพิวเตอร์อีกด้วย
ค่ะ ใคร ก็อย่างที่บอกไงล่ะ
แสดงว่าที่นี่เขาจะต้องสร้างสรรค์เสียงเพลงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และก็คอมพิวเตอร์ต่างๆออกมานะสิ
ถูกต้อง อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะมีอะไรนอกเหนือจากที่เรารู้หรือเปล่า
หรือว่าอย่างนี้พี่ก้าวอาจจะไม่ต้องตีกลองแล้วแต่ก็ไปคลิกคลิกติ๊กติ๊กในคอมพิวเตอร์แล้วก็ออกมาเป็นเพลงได้เลยอ่ะ
ค่ะ เออ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
จริงเหรอ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ กับพี่ปอมค่ะ
ครับ
ในช่วง Open House on Air
Open House on Air ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึก
ลา ลา
ยังไม่ตรงค่ะ
ลา
โอ้ไปอีกไกลเลยค่ะ
ลาโอ้ย
<laughs>
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Open House on Air กับพี่บอมเช่นเคยนะครับและวันนี้เนี่ยพี่อยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์สาขาดนตรีสากลมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนั่นเองนะครับเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยผลิตคนดนตรีออกไปสู่สังคมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ตามนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่บอมก็ยังร้องได้ ผิดผิดโน้ตผิดคีย์มากเลยนะครับใช่ไหมครับพี่หนูเล็ก
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้นะครับพี่บอมก็พร้อมแล้วนะครับที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดนตรีมากขึ้นนะครับพร้อมหรือยังครับพี่หนูเล็ก
พร้อมค่ะ
งั้นไปกันเลยครับ หนูเล็กครับถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีสากลเนี่ยโอ้โหส่วนตัวพี่เองนี่แทบไม่เคยเรียนเลยบอกตรงแต่ว่าพี่สงสัยเขาเรียนอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าสงสัยนะคะก็ต้องไปถามอาจารย์ค่ะอาจารย์เขาจะมีคำตอบให้พี่ได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
โอเคครับไปกันเลยครับ
ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ปอมก็อยู่กับท่านอาจารย์ประเสริฐนะครับผู้ที่หนูเล็กบอกว่าจะมาไขข้อข้องใจให้กับเราในวันนี้กันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ประเสริฐ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์หลักสูตรของเราที่นี่เนี่ยครับมีจุดเด่นเป็นยังไงบ้างครับ
ของเราจะมีแยกเป็นสองแขนง
ครับ
อย่างอันแรกก็คือเป็นแบบ อ่า perform
Perform ครับ
perform ก็คือการแสดง
ครับ
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นทางเทคโนโลยีดนตรี
ครับ
ครับก็พูดถึงเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ อ่าระบบเสียงคอนเสิร์ตระบบเสียงสตูดิโอ
ครับ ครับผม
อ่าแล้วพวกเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ดนตรีระบบบันทึกเสียงอะไรพวกนี้
ครับผม
นะครับ
อ๋อซึ่งซึ่งผมได้ยินมาว่าเราเนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนโรงเรียนเอ่อสอนดนตรีแบบ commercial เลย commercial นี่หมายความว่าไงครับอาจารย์
ในปัจจุบัน ที่ทางธุรกิจดนตรีต่างๆในดนตรีแบบปัจจุบันเนี้ยดนตรีสมัยนิยมดนตรีสากล
ครับ
popular ร็อกอะไรต่างๆที่เรานิยมตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยเราผลิตให้บัณฑิตของเราเนี่ยให้เป็นไปตามแนวทางนี้เลย
อืม แล้วอย่างนี้เราเรามีเอกอ่าอะไรบ้างครับอาจารย์
ใน เอกของเราที่รับสมัครเข้ามาก็มี หนึ่งเปียโน
ครับ
สอง สาย woodwind ก็พวกเครื่องเป่าเครื่องเป่าแซกโซโฟนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
brass ก็คือทรัมเป็ตทรัมโบน
ครับ
กีตาร์แล้วก็เน้นกีตาร์ไฟฟ้าเลย
อืม
เบสเบสไฟฟ้าเลยกลองก็
ครับ
กลอง อ่าในวงแบบวงแบบเนี้ย commercial music เลย
อ่า กลองชุด เลย
วงวงแบบสมัยนิยมอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ อ๋อแล้วผมได้ยินมาว่าอ่า น้องๆที่จะสอบเข้ามาที่นี่เนี่ยเราจะต้องผ่านการสอบอ่าทั้งทั้งหมดสองอย่างก็คือการสอบพวกทฤษฎีข้อเขียนนี้ใช่ไหมครับ
อืม
และอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือการสอบสัมภาษณ์ซึ่งมันมีความพิเศษมันพิเศษยังไงครับอาจารย์
อ๋อคือในมหาวิทยาลัยก็จะมี การสอบก็ปกติคือต้องมีสอบข้อเขียนปกติวิชาทั่วไปพื้นฐานทั่วไปของมหาวิทยาลัยเนี่ยแต่ของเราเนี่ย
ครับ
เราสอบอันที่สองก็คือการสอบสัมภาษณ์แต่ในสัมภาษณ์ของดนตรีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเพียงมาพูดคุยอะไรกันสัมภาษณ์เราคือต้องเพื่อจะดูทักษะ
ครับ ครับ
ต้องเล่นให้ดู ต้องปฏิบัติให้ให้ให้เราดูให้เราฟังนะครับแล้วก็ทดสอบทางในทฤษฎีดนตรีการทดสอบ
อืม ครับ
ear training เกี่ยวกับฟังการฟัง
การฟังครับ
ต้องแล้วก็ยังมีการสอบเรื่อง sight reading คือการอ่านโน้ต
ครับ
การอ่านโน้ตแล้วยังมีอันก็ในสายของเราเป็นมีสายเทคโนโลยีด้วย ก็มีการทดสอบทางเทคโนโลยีเรื่องของเทคโนโลยีทางดนตรี
ครับ
เรื่องคอมพิวเตอร์ดนตรี
โหก็จากที่ฟังแล้วนะครับสำหรับคนรักดนตรีนะครับคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนุกมากๆเลยนะครับโอเคยังไงวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับ สวัสดีครับ โหยรูปเต็มไปหมดเลยครับพวกนี้คืออะไรครับหนูเล็ก
ค่ะ อ่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นประเพณีย่างไก่
คือเขาหิวกันครับหรือว่า
<laughs> เป็นการรวมตัวกันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง รุ่นพี่ที่จบไปกับรุ่นน้องที่กำลังเรียนอยู่ได้มาพบปะกัน
อืม
ก็มีรุ่นพี่มาเล่นดนตรีให้น้องฟังอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อครับครับเอ้ยก็ดูน่าสนุกดีเนาะ
พบปะสังสรรค์กันใช่
กินไปด้วยอ่า
ตรงนี้นะคะก็เป็นประเพณีปล่อยของเป็นการรับน้องปล่อยของก็คือใครมีอะไรจัดเต็มใส่มาให้หมด
ปล่อยของ โอ้โห เก่งๆกันทุกคนเลยครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันหน่อยครับคนแรกเลยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อปิงปองเอกกองครับ ชั้นปีที่สองครับ
สวัสดีครับ ชื่อเฟรมครับผม ปีสี่ฮะ เอกเบสครับผม
มาเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันเลยครับเป็นสมาชิกผู้หญิงคนเดียวในวงนี้นั่นเองนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมูแดงค่ะ ปีสองเอกคีย์บอร์ด
ครับผม สวัสดีครับ ชื่อแจ็คครับผม เอกไว้ปีหนึ่ง
และนี่ก็เป็นหนึ่งในการเรียนการสอนของอย่างที่อาจารย์บอกไว้นะครับว่าที่นี่เรามีการเรียนแบบ performance นะครับก็คือการแสดงสอนเกี่ยวกับ skill การใช้เครื่องดนตรีต่างๆนะครับเพื่อที่จะเป็นศิลปินกันเลยแล้ววันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆมากมายนะครับที่มี skill มีความรู้ความสามารถมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นวงดนตรีจากนักศึกษาล้วนๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเป็นกำลังใจช่วยให้เขาทำตามฝันกันต่อดีกว่าครับ หนูเล็กครับเดี๋ยวจะพาพี่ไปไหนต่อครับเนี่ย
ค่ะ ยังมีอีกหลายที่เลยค่ะพี่ปอมแต่วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
โอ้ยเวลาหมดแล้วเหรอโอ้ยจริงด้วยน่าเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้เรายังมีอีกวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วบอกได้เลยนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรายังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายแถมแถมนะครับ
ค่ะ
พี่ได้ยินมาว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษแล้วก็รุ่นพี่กลุ่มหนึ่งจะมาแสดงดนตรีให้เราฟังกันนะครับห้ามพลาดบ๊ายบาย
ช่วงหน้ากลับมาติววิชาชีววิทยากันต่อนะครับ
โปรคาริโอตบอกว่าไม่มีนิวเคลียสแท้จริงทำไมถึงไม่มีนิวเคลียสแท้จริงนะ
เพราะมันไม่มีเยื่อหุ้ม
เพราะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส